สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็วันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้า ปีหกหกนะครับผมตรงกับวันพุธนะครับ ซึ่งก็มีแนวทางมาฝากมาตอนนะครับแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับผม คลิปแรกก็ เข่านะครับเข่านะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขมื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนเข้าสิเข้าไปเบิ่งแนวทางวันนี้เนาะก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนอ่ามาเบิ่งขออภัยครับมาเบิ่งสรุปของงวด ที่ผ่านมานะครับผมวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้านะครับงวดวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้า นะครับผม เลขในตารางก็ เข้าอยู่นะครับ งวดที่แล้วเลขออกนะครับผมตัวเลขออกเลขออกที่หกสามสี่ แปดสองหกนะครับหกสามสี่แปดสองหกนะครับผมส่วนสามตัวก็เข้าที่แปด อ่าส่วนสามตัวก็แปดสองหก แล้วก็สี่แปดนะครับ ข้างล่างสี่แปดนะครับพี่น้อง ก็เข้า เลขตารางเข้าที่สี่แปดนะครับผมเข้าที่สี่แปดนะครับ ส่วน ตัวรูดวิ่งนะครับไห่บนสี่หานะครับผมออกลางนะครับผมออกลาง ออกลางนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับก็เข้าที่แปดสี่เป็นตัวกลับนะครับผมเข้าเป็นที่แปดสี่เป็นตัวกลับนะครับ เข้าแปดสี่เป็นตัวกลับนะครับ ก็ หรือว่าเขานะครับผม อ่า เอฟ ซี สื่อต้องกลับด้วยนะครับเพราะว่าเลขก็ไม่ได้ปักหลักนะครับผม อ่ามันคือเลขรัฐบาลไทยนะครับ ก็ งวดแรกก็ถือว่าโชคดีนะครับผมก็โชคหมานคิดว่าจะโชคหมานกันอยู่นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม โชคหมานทั้งสี่ต่อต่อไปนะครับอืม ก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี โชคดีนะครับ นะมาไปเบิ่งกันในคลิปมื้อนี้นะครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดแชร์ออกไปนะครับจะได้ เปิดการมองเห็นให้กว้างขวางขึ้นนะครับผมก็ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับถ้าชอบรายการถ้าชอบตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดละครั้งนะครับกดตัวละครั้งแจ้งเตือนไว้นำนะครับผมจะได้ว่าผ่านช่องคลิปใหม่ๆตัวเลข เด็ดๆดีๆนะทั้งแม่นจากทั้งช่องนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับ แนวทางวันนี้นะครับผมลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าปีหกหกนะครับผม เอ่อ สำหรับ เลขในตารางนะครับ สำหรับเลขในตารางก็มีเก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง สอง แปดนะครับเก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง สอง แปดนะครับเลขที่คิดว่าน่าจะมาก็คือเลขในที่กาดอกจันไว้นะครับ หก สี่ หนึ่ง สอง แปดนะครับผม คิดว่าน่าจะมานะครับผม ก็หาตัวนะครับกระดาษออกตัวหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะ จับคู่ได้ทั้งสิบหลักเนี่ยนะครับจับคู่ไว้ได้นะครับผมไปว่ามักที่จะจับคู่ให้นะครับจับอันเองเลยนะครับผมจับกันเองในตารางนะครับเข้าแน่นอนนะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่งนะครับผมก็ให้รูด สี่กับห้าบนเหมือนเดิมนะครับตัวเดิมนะครับตัวเดิมตัวเดิม ตัวเก่านะครับผม ก็สี่กับห้านะครับวันนี้เน้นสี่นะครับผม เน้นสี่นะครับ ส่วนชุดเน้นนะครับผมจับคู่ชุดเน้นนะครับ จับคู่ชุดเน้นก็จะมีหกชุดเหมือนเดิมนะครับหกชุดตัวเลขเหมือนเดิมนะครับก็มีหก สี่ สี่ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง สอง แปด หนึ่ง แปดนะครับผมรองนะครับ ชุดรองก็จะมี สอง หก สี่ เก้า หนึ่ง ห้า กันก็จะมีเจ็ด สอง เจ็ด เก้านะครับส่วน สามตัวและสี่ตัวนะครับผม สามตัวและสี่ตัวนะครับผมก็จะมี แปด หก สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ สองนะครับ ส่วนสี่ตัวก็จะมีสามหางนะครับผมก็มีสอง แปด หก สี่ หนึ่ง หก แปด สี่ หนึ่ง แปด หก สี่นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางมันนี้ครับผมก็เดี๋ยว แคปหน้าจอได้นะครับ เอาอีกรอบนึงนะครับผม อ่า ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าปีหกหกนะครับ เลขในตารางก็มีเก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง สอง แปดนะครับผมส่วนตัวรูดวิ่งนะครับก็มีสี่ กับห้านะครับผมเน้นที่สี่นะครับส่วนชุดเน้นนะครับผมชุดเน้น ชุดเน้นเน้นนะครับก็จะมีหก สี่ สี่ แปดแล้วก็สอง แปดนะครับเน้นธรรมดาก็จะมีสี่ สี่ สองแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับอันนี้เน้นน้อยๆนะครับผม ส่วนชุดรองนะครับผมชุดรองก็จะมีสามชุดด้วยกันนะครับมีสามชุดด้วยกันก็คือสอง หก สี่ เก้าแล้วก็หนึ่ง ห้านะครับผม ส่วนชุดกันมีสองหางนะครับชุดกันมีสองหางก็เป็น เจ็ด สอง นะครับเจ็ด สอง เจ็ด เก้านะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวก็มี แปด หก สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่งแล้วก็หก สี่ สองนะครับ ตัวเน้นก็มีหก แปดแปด หก สี่แล้วก็แปด สี่ หนึ่งนะครับนี่คือตัวเน้นพี่น้อง อ่า สำหรับ สำหรับ อ่า สี่ตัวนะครับสำหรับสี่ตัวมีสองแปดหกสี่หนึ่งหกแปดหนึ่งหกสี่แปดแล้วก็หนึ่งแปด หกสี่นะครับ นี่คือตัวเน้นนะครับผม ก็จะได้มานี่นะครับผมชุดเน้นๆก็คือสองแปดหกสี่แล้วก็หนึ่งแปดหกสี่นะครับสำหรับสี่ตัวนะครับผมก็ อ่ะมีฟังมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคมาน้ำกันนะครับ ตัวเลขนี่เขาไม่รู้นะครับด้วยอย่างไรก็ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับก่อนจะลงทุนนะครับผมมักจัดขัดพันบ่มักกะให้เบิ่งเพิ่มความบันเทิงนะครับผมอ่ะสำหรับ แนวทางมื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่ สำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผม ย้ำนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้น อ่าขอให้ทุกคนโชคมาน้ำกันครับขอให้โชคมันถูกหวยเรื่องเงินน้ำกันที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับผมเงินไหลน้องทองไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านนะครับผม เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผม ขอให้โชคดีทุกท่านทุกท่านครับผมสวัสดีครับ